เมื่อ3 ปีก่อนจู่ๆโลกของเราก็เข้าสู่ยุคสมัยที่พลังวิญญาณค่อยๆเฟื่องฟูเหล่าผู้คนจึงได้เริ่มศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพลังวิญญาณ บางคนถึงกับสามารถผูกความสามารถพิเศษขึ้นมาได้จนกลายเป็นฮีโร่ผู้ต่อต้านเหล่าสิ่งที่มีชีวิตจากนอกโลกและกลายเป็นที่ชื่นชมของผู้คนหลี่เซียวถังนางเพศยา เอาให้ตายเถอะโดนไปขนาดนี้แล้วสุนัขข้างถนนอย่างนายยังไม่ตายอีกหรอเนี่ย เป็นยังไงตอนนี้เธอสนุกพอหรือยัง พี่เจียงฉันเล่นสนุกกับหมอนี่จนเบื่อแล้วล่ะยังไงฉันก็แค่เล่นฆ่าเวลาระหว่างรอพี่เท่านั้นแหละ ลินเถียนพรรคพวกของแกถูกฉันฆ่าตายหมดแล้วล่ะต่อไปก็ถึงตาแกแล้วว่าแต่แกมีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายสักหน่อยไหม ไอ้พวกสุนัขขี้เรื้อนอย่างพวกแกสองคนไม่มีทางตายดีแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกฉันจะตายดีไหมฉันไม่รู้หรอกแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันรู้แน่ๆ ก็คือตอนนี้ได้เวลาที่แกต้องตายแล้ว ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันพรรคพวกของฉันต้องมาตายเพราะฉันหลี่เสี่ยวถงถ้าฉันได้เกิดใหม่อีกครั้งแล้วก็ฉันจะไม่มีวันละเว้นผู้หญิงแพทย์สยาอย่างเธอแน่ ฉันจะทำให้เธอกับเจียงอูชู้รักของเธอชดใช้หนี้เลือดครั้งนี้ด้วยเลือด ระบบศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุดถูกเปิดใช้งานแล้วตรวจพบว่า host กำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤตเริ่มการเดินทางข้ามเวลาได้ เนื่องจาก host ไม่มีแต้มเพียงพอช่วงเวลาและสถานที่ที่จะย้อนเวลากลับไปจะถูกดำเนินการแบบสุ่ม การเดินทางข้ามเวลากำลังจะเริ่มในอีก 3 2 1 เบอร์ 10 ของทีมชาติจีนยิงโก้เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชม ฮะ เกิดอะไรขึ้นกันไม่ใช่ว่าฉันถูกชายโฉดหญิงชั่วคู่นั้นฆ่าตายไปแล้วหรอกเหรอ ระบบศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุดเชื่อมต่อกับ host เรียบร้อยแล้วเชิญ host ทำการเลือกอัตลักษณ์เพื่อเริ่มการฝึกฝนฮะ อย่าบอกนะว่าฉันได้เพียงแค่ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งแต่ยังมีระบบในตำนานที่เขาล่ำลือกันติดตัวมาด้วยนะหลี่เซียวถงเจียงอูพวกแกคอยดูให้ดีเถอะชาตินี้ฉันจะให้พวกแกสองคนชดใช้ทุกอย่างที่พวกแกเคยทำไว้กับฉันอย่างสาสม ดูจากเวลาแล้วดูเหมือนว่าฉันจะย้อนเวลากลับมาในช่วง1 เดือนก่อนพลังวิญญาณจะปะทุออกมาสินะ ตอนนี้ผู้คนยังไม่ตระหนักถึงการฟื้นคืนของพลังวิญญาณแต่พลังวิญญาณนั้นได้เริ่มฟื้นคืนอย่างเงียบๆแล้ว เมื่อไหร่ที่พลังวิญญาณนั้นฟื้นฟูเต็มที่แล้วไม่เพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่รับรู้ถึงมันได้กระทั่งพืชและสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็จะกลายพันธุ์จากธารพลังวิญญาณที่พายพุ่งออกมา ผลวิญญาณระดับสูงที่มีสรรพคุณพิเศษจำนวนนับไม่ถ้วนจะถือกำเนิดขึ้นเมื่อกินผลวิญญาณพวกนี้เข้าไปก็จะได้รับพลังวิเศษที่น่าอัศจรรย์ทันที แม้แต่บนท้องฟ้าก็ไม่เว้นก่อเกิดปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบางทีก็มีเสาแสงสีรุ้งเล่ากับเสาแสงออโรราบางครั้งก็มีกลุ่มดาวประหลาดที่ห่อหุ้มด้วยเปลวเพลิงร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าบางครั้งก็เกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าอย่างบ้าคลั่ง หากฉันสามารถได้รับผลประโยชน์จากของพวกนั้นดังที่กล่าวมาฉันมั่นใจว่าฉันจะต้องได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มาไว้ในมือแน่นอน เวลา1 เดือนก็น่าจะเพียงพอให้ฉันได้เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมแล้วล่ะนะ ก่อนอื่นมาดูฟังก์ชันของระบบนี่ก่อนดีกว่า ระบบศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงสุดยินดีต้อนรับต่อไปนี้คือคำอธิบายฟังก์ชันของระบบโดยระบบมีฟังก์ชันอยู่ทั้งหมด4ฟังก์ชันดังต่อไปนี้ 1. บ่มเพาะอัตลักษณ์ 2. อัตลักษณ์แฝง 3. แต้มสะสม 4. ภารกิจประจำวัน อย่างแรกขอเลือกอัตลักษณ์ที่รุนแรงที่สุดอย่างอัตลักษณ์ไฟก่อนเลยก็แล้วกันดูว่าฉันจะได้รับ skill อะไรเจ๋งๆบ้างหรือเปล่านะ ระบบกำลังค้นหา skill ที่มีอัตลักษณ์ไฟกรุณารอสักครู่ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับอัตลักษณ์เพลิงม่วงทักษะเปลวเพลิงสวรรค์ host ได้รับทักษะสีม่วงเป็นครั้งแรกได้รับแต้มระบบ5แต้ม ฮะทักษะสีม่วงในชีวิตก่อนของฉันแค่ทักษะสีฟ้าก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายไปทั่วได้แล้วคิดไม่ถึงว่าชาตินี้ฉันจะได้ทักษะสีม่วงจริงๆ มันต้องแบบนี้พลังแห่งเปลวเพลิงอันร้อนระอุ ชาตินี้ฉันจะต้องกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดไม่มีใครสามารถต่อกรได้หลี่เซียวถง ฉันเผลอดีใจจนเกือบลืมนางผู้หญิงแพทย์สยาคนนี้ไปซะแล้ว มีอะไรหลินเทียนฉันเห็นกระเป๋าใบหนึ่งแล้วฉันชอบมันมากเลยแต่ฉันมีเงินไม่พอยังขาดอีก20,000 หยวนนายช่วยโอนให้ฉันทางวีแชทได้ไหม หาไปตายซะอยากได้ก็ไปขอกับพ่อทูนหัวผู้แสนร่ำรวยของเธอนู้นและอย่าสะเอะโทรมาหาฉันอีกนะรำคาญ เกิดอะไรขึ้นนี่เขากล้าวางสายใส่ฉันได้ยังไงแล้วยังคำพูดคำจาพวกนั้นอีกมีอะไรงั้นเหรอหรือว่ากระเป๋าเงินของเธออารมณ์ไม่ดีเกิดบ้าอะไรก็ไม่รู้หมอนั่นกินยาผิดขวดหรือยังไง ไม่ไปอ่อยสักหน่อยเหรอถ้าฉันจะอ่อยใครสักคนฉันเลือกอ่อยพี่เจียงดีกว่าใครจะสนใจไอ้คนขี้แพ้อย่างหมอนั่นกัน เดี๋ยวฉันจะซื้อเสื้อผ้าให้เธอชุดหนึ่งวันหลังก็ใส่มาให้ฉันดูด้วยล่ะพี่เจียงก็อย่าเล่นแบบนี้สิ ให้ตายเถอะถ้าฉันรู้ว่าจะมีวันนี้นะฉันอาจจะถามเอาวีชิงก่อนว่าเธออยู่โรงพยาบาลไหนฉันไปตระเวนหามา3ที่แล้วเนี่ย ฮะพ่อคิดว่าฉันป่วยก็เลยประเคนอาหารเสริมมากมายให้กับฉันไม่เพียงทำให้ฉันน้ำหนักเพิ่มขึ้นหลายกิโลแต่มันยังทำให้พลังวิญญาณอัตลักษณ์น้ำแข็งของฉันเสื่อมถอยอีกด้วยฉันนี่ช่างโชคร้ายจริงๆเอาหวีชิงชาตินี้ไม่เพียงฉันจะปกป้องเธอให้ดีเท่านั้นแต่ฉันยังจะไม่ทำให้เธอเสียใจหลังจากที่พลังวิญญาณของเธอฟื้นคืนอีกด้วย เกิดอะไรขึ้นกัน ทั้งที่ข้อมูลทางกายภาพทั้งหมดของเธอก็ปกติดีแท้ๆแต่ทำไมร่างกายของเธอถึงไม่อุ่นขึ้นเลย ท่านหลีได้โปรดช่วยลูกสาวผมด้วยเถอะครับขอฉันตรวจดูชีพจรของเธอก่อนเถอะ เหลาสูเมื่อเร็วๆนี้ลูกสาวของคุณไปที่ไหนมาหรือเปล่า เมื่อเดือนที่แล้วเพื่อฉลองที่เธอสอบติดที่มหาลัยปักกิ่งแล้วก็ชิงหัวเลยพาเธอไปเที่ยวที่ไอร์แลนด์เพิ่งจะกลับมาเมื่อวันพุธนี่เองพอกลับมาเธอก็เป็นแบบนี้เลยครับ ลูกสาวของคุณมีพลังหยินในร่างกายของเธอมากเกินไปจำเป็นจะต้องใช้สิ่งที่มีพลังหยางเข้มข้นเพื่อขจัดพลังหยินส่วนนั้นออกไป เดี๋ยวฉันจะเขียนใบสั่งยาให้แล้วคุณก็ให้พวกเขาจัดยาให้ตามใบสั่งยานี้รีบๆหน่อยละหากช้าเกินไปลูกสาวคุณมีหวังไม่รอดเป็นแน่ ขอบคุณท่านหลีขอบคุณท่านหลีฉันแค่พยายามทำเต็มที่เท่านั้นส่วนที่ว่าลูกสาวของคุณจะฟื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าก็อยู่ที่โชคชะตาของเธอแล้ว หยุดก่อน เธอเป็นใครท่านหลีครับเขาคือศิษย์ของท่านหรือเปล่าครับไม่ใช่แน่นอนฉันไม่เคยรับศิษย์คนไหนมาก่อน หมาแมวที่ไหนมาเพ่นพ่านแถวนี้วะเนี่ยไม่เห็นเลยไงว่าที่นี่คือห้องฉุกเฉินนะ ผู้นำชูครับลูกสาวของคุณไม่ได้ป่วยแต่ว่าเธอปลูกพลังวิญญาณอัตลักษณ์น้ำแข็งที่มีแค่หนึ่งในล้านในต่างหากละถ้าคุณผีพาวทำอะไรกับร่างกายของเธอแล้วก็ไม่เพียงแต่จะทำร้ายร่างกายของเธอเท่านั้นแต่ยังจะตัดโอกาสที่เธอจะประสบความสำเร็จในอนาคตอีกด้วยนายอ่านนิยายจีนจนสมองเพี้ยนไปหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยรีบไสหัวออกไปจากที่นี่เลยนะ เดี๋ยวก่อน ไอ้หนุ่มนายรู้เรื่องพลังวิญญาณอัตลักษณ์น้ำแข็งได้ยังไงนายเป็นใครกันแน่ ฉันเป็นใครไม่สำคัญสิ่งเดียวที่สำคัญในตอนนี้ก็คือทำยังไงให้เธอฟื้นขึ้นมาให้เร็วที่สุด ถ้างั้นนายก็ช่วยบอกพวกเราทีสิว่าต้องทำยังไงเธอถึงจะฟื้นขึ้นมาได้ ขิง2 กำดอกฝูจือ2 กำอบเชย2 กำดอกตังเฉิน2 กำ นั่นมันตัวยาตามที่ระบุในใบสั่งยาที่หมอหลีเพิ่งจะให้มาเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอคุณอายุน้อยแบบนี้จะมีความรู้เรื่องยามากขนาดนี้ได้ยังไง ตัวยาที่เด็กนี่พูดมาเหมือนกับในใบสั่งยาของหมอหลีเลยไม่ใช่หรือไงเด็กนี่จะต้องแอบลอกเลียนแบบมาแน่ๆนี่หลานชายตัวยาที่เธอพูดมาก็เหมือนกับของฉันทุกอย่างเลยไม่ใช่หรือไงแล้วมันก็ไม่รู้ว่าจะทำให้เธอฟื้นได้หรือเปล่า ฉันยังพูดไม่จบเลยคุณจะรีบพูดแทรกทำไมจริงๆแล้วใบสั่งยานี้ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือดอกหยาดดารา นี่หลานชายต่อให้ใบสั่งยาของเธอจะสามารถทำให้เธอฟื้นขึ้นมาได้โดยที่ไม่มีผลข้างเคียงใดๆก็เถอะแต่ดอกหยาดดาราที่เธอพูดถึงก็ใช่ว่าจะมีอยู่ในโลกใบนี้นะ ว่าไงนะหมอหลีเพิ่งจะบอกว่าใบสั่งยาของเด็กหนุ่มคนนี้สามารถรักษาโรคของลูกสาวตระกูลชูได้จริงๆงั้นเหรอเนี่ยไอเด็กหนุ่มนี้คงไม่ได้พูดออกมามั่วๆใช่ไหม ท่านหมอหลีดอกยาดาราที่ว่ามันราคาเท่าไหร่เหรอครับตระกูลชูของผมไม่ได้ขาดแคลนเงินอยู่แล้วช่วยบอกผมทีว่าผมจะหาซื้อมาได้จากที่ไหน ต่อให้มีเงินมากขนาดไหนก็หาซื้อไม่ได้หรอก ที่เรียกว่าดอกหยาดดาราก็เพราะมันมีกลีบดอกสีฟ้าเป็นรูปดาวตรงกลางดอกมีประกายสีเงินแวววาวกลีบดอกจะเรืองแสงสลัวสลัวในยามค่ำคืนราวกับดวงดาราที่ระยิบระยับบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนก็เลยมีชื่อว่าดอกหยาดดารา น้ำที่คั้นจากดอกหยาดดารามีพลังในการบำบัดที่ทรงพลังมากสามารถสมานแผลได้อย่างรวดเร็วแล้วยังช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ตามที่ฉันเคยอ่านเจอในตำราโบราณเล่มหนึ่งดอกไม้นี้จะเติบโตได้เฉพาะตอนที่โลกยังมีพลังวิญญาณอยู่เท่านั้นเพราะงั้นตอนนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมีอยู่บนโลกใบนี้ ว่าไงนะถ้างั้นแบบนี้ก็หมายความว่าลูกสาวของผมจะต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลยงั้นเหรอลุงซูไม่ต้องห่วงนะครับผมแค่จะบอกว่าผมสามารถช่วยให้อวีชิงฟื้นขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ นี่หลานชายเธอพูดแบบนี้แสดงว่าเธอมีดอกหยาดดาราในตำนานงั้นเหรอตามนั้น หมอหลีครับอย่าไปฟังคำพูดไร้สาระของเด็กนี่นะครับดูจากสภาพของเขาแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็เด็กนี่อาจจะแอบดูใบสั่งยาของหมอหลีผ่านกล้องวงจรปิดก่อนจะเข้ามาที่นี่แน่ๆเด็กอย่างเขาจะมีความรู้เรื่องยาดีไปกว่าพวกเราได้ยังไง แล้วที่เขารู้เรื่องดอกหยาดดาราเหรอคุณจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไงนี่จะต้องเป็นเรื่องเหลวไหลอย่างแน่นอนดอกหยาดดาลงดาราอะไรชื่ออย่างกับไอเทมประกอบฉากในเกมเด็กน้อยเลย ระบบเปิดหน้าแลกแต้มสะสมให้ฉันหน่อยเปิดหน้าแลกเปลี่ยนแต้มสะสมให้กับ host เรียบร้อยแล้ว แลกเปลี่ยนดอกหยาดดาราแต้มสะสม5แต้มแลกเปลี่ยนดอกหยาดดาราสำเร็จ เลิกเถียงกันได้แล้วและมาดูว่านี่คืออะไร ฮะดอกหยาดดารามันคือดอกหยาดดาราของจริงเหรอเนี่ย หลานชายเธอมีดอกไม้วิเศษในตำนานจริงๆงั้นเหรอเนี่ย ตอนนี้เชื่อกันเลยยังว่าฉันสามารถรักษาโรคของอวีชิงได้นะหลานชายที่รักเมื่อกี้ฉันวู่วามไปหน่อยอย่าได้ถือสาเลยนะตอนนี้เธอรีบรักษาอาการของเธอก่อน อวีชิงชาตินี้ฉันจะไม่ยอมให้เธอต้องเจ็บปวดทรมานอีกต่อไปแล้ว มันได้ผลอุณหภูมิในร่างกายเริ่มสูงขึ้นแล้วมีหวังแล้วใจเย็นๆก่อน เฮ้อนายเป็นใคร ตอนนี้เธอพักผ่อนให้สบายก่อนเถอะวันหลังฉันจะมาเยี่ยมเธอไหม ลุงซูครับร่างกายของอวีชิงฟื้นตัวแล้วต่อไปก็ให้เธอได้ทานอาหารอร่อยๆเพื่อบำรุงร่างกายให้มากๆนะครับ ขอบคุณเธอมากนะพ่อหมอตัวน้อย หลานชายที่รักถ้าเธอพอจะมีเวลาช่วยไปนั่งดื่มชากับฉันสักถ้วยได้หรือเปล่าคือว่าฉันมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องรีบไปจัดการเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกัน หลานชายที่รักฉันยังไม่รู้จักชื่อของเธอเลยด้วยซ้ำนะ ลินเทียน ฉันจำได้ว่าในชาติที่แล้วมีโพสต์หนึ่งได้อธิบายเกี่ยวกับระดับของการบำเพ็ญหลังจากที่พลังวิญญาณฟื้นคืนเอาไว้ล่วงหน้าอยู่ด้วย เจอแล้วเครือข่ายการบำเพ็ญยุทธ ขอบเขตที่1ปลุกจิตจุดเด่นเริ่มตระหนักถึงพลังวิญญาณเรียนรู้และดูดซับพลังวิญญาณเริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งการบำเพ็ญยุทธความสามารถรับรู้ถึงพลังวิญญาณเสริมแกร่งกายภาพควบคุมพลังวิญญาณขั้นพื้นฐาน ขอบเขตที่ 2 แตกหน่อ จุดเด่นก่อเกิดกระแสพลังวิญญาณไหลเวียนในร่างกาย ความสามารถมีพลังวิญญาณสำรองไว้ในร่างกายเพื่อใช้ในการบำบัดรักษาร่างกาย เพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง ขอบเขตที่ 3 หลอมกาย จุดเด่น พลังวิญญาณเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้น เลือดเนื้อแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า ความสามารถพลังวิญญาณหลอมรวมเข้ากับร่างกาย เสริมการป้องกันให้กับร่างกาย เกาะพลังวิญญาณ ขอบเขตที่ 4 จันทร์มายา จุดเด่น สามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณออกสู่ภายนอกได้ ควบคุมและใช้ทักษะยุทธได้อย่างอิสระ ความสามารถปลดปล่อยพลังวิญญาณ อาวุธพลังวิญญาณ ขอบเขตการรับรู้พลังวิญญาณขยายกว้างขึ้น ขอบเขตที่ 5 ตะวันฉาย จุดเด่น พลังวิญญาณเข้าถึงสภาวะบริสุทธิ์อย่างที่สุดราวกับดวงตะวันที่กำลังส่องแสงเจิดจรัส ความสามารถชำระล้างพลังวิญญาณ ฟื้นฟูพลังวิญญาณ การโจมตีทางพลังวิญญาณทรงพลังมากขึ้นอย่างมาก ขอบเขตที่ 6 วิญญาณดารา จุดเด่น สร้างภาพมายาและเขตแดนพลังวิญญาณอันทรงพลัง ความสามารถพลังวิญญาณมายา ปกปิดพลังวิญญาณ เขตแดนพลังวิญญาณ ขอบเขตที่ 7 แก่นพิภพ จุดเด่น พลังวิญญาณถึงจุดสูงสุด สามารถสั่นพ้องกับพลังวิญญาณแห่งฟ้าดินได้ ความสามารถสั่นพ้องพลังวิญญาณ รวบรวมพลังวิญญาณแห่งฟ้าดิน เพิกเฉยต่อเขตแดนพลังวิญญาณ ขอบเขตที่ 8 จักรพรรดิ จุดเด่น ควบคุมพลังวิญญาณสุดขั้วสู่การเป็นนิจนิรันดร์ ความสามารถสร้างและทำลายพลังวิญญาณ ควบคุมกฎแห่งฟ้าดิน ความเป็นอมตะนิรันดร์ ในชีวิตที่แล้วของฉัน เพราะพลังวิญญาณฟื้นคืนเร็วเกินไป ตอนที่ฉันถูกสังหาร เลยบรรลุถึงแค่ขอบเขตที่ 3 หลอมกายเท่านั้น ทักษะเปลวเพลิงสวรรค์ช่างทรงพลังมากจริงๆ ชาตินี้ฉันจะต้องฝึกฝนบำเพ็ญอย่างหนักเพื่อบรรลุขอบเขตจักรพรรดิให้ได้ ผู้เฒ่าหลี คุณจะบอกว่าคุณได้เจอกับเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ครอบครองดอกหยาดดาราอย่างนั้นเหรอ และเด็กหนุ่มคนนั้นยังใช้พลังวิญญาณได้ด้วยเนี่ยนะ ใช่แล้วผู้อำนวยการหลิว ผมมั่นใจว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะต้องเป็นอัจฉริยะด้านการบำเพ็ญพลังวิญญาณอย่างแน่นอน หากว่าเขาโตมากกว่านี้ อนาคตของโลกใบนี้จะต้องเปลี่ยนไปอย่างมากแน่ เซียวเย่ไปอย่างเชิงความสามารถของเด็กหนุ่มคนนั้นดูหน่อย ค่ะ ผู้เฒ่าหลี หากสิ่งที่คุณพูดมาเป็นเรื่องจริงแล้วก็ วันนี้คุณก็จัดว่าทำผลงานครั้งใหญ่ได้สำเร็จแล้ว สมกับเป็นทักษะสีม่วงจริงๆ ฝึกฝนครั้งแรกก็ทำให้ฉันบรรลุขอบเขตปลุกจิตขั้นที่2แล้ว ฮะ อะไรวะเนี่ย ฉันไม่ได้อาบน้ำแค่วันเดียว ทำไมถึงได้สกปรกขนาดนี้กัน ตอนนี้หิวชะมัด ออกไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ไปหาซื้ออะไรกินที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆแถวนี้ดีกว่า ตอนนี้ฉันหิวจนแทบจะกินวัวทั้งตัวได้แล้ว เจอตัวแล้ว หนุ่มน้อยเอ๋ย อย่าทำให้ฉันผิดหวังเชียวล่ะ เฮ้ ดูเหมือนว่าการกลายพันธุ์จะเริ่มแล้วสินะ ไอหมาเชี่ยนี่โคตรเหม็นเลย ฮะ แก น้อย ฉันจะย่างแกให้เกรียมเลย มัดเพิง <coughs> ฮะอะไรกัน ลนหาที่ตาย ยิ่งใช้พลังออกไปก็ยิ่งหิวหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกหาซื้ออะไรกินก่อนดีกว่า เป็นไปได้ยังไงกันสามารถสังหารอสูรกลายพันธุ์ได้ในหมัดเดียวเนี่ยนะนี่เขาเป็นใครกันแน่ อัตลักษณ์ไฟนี่เขาปลูกอัตลักษณ์ไฟที่มีพลังโจมตีแข็งแกร่งที่สุดได้งั้นเหรอ หางของอสูรกลายพันธุ์มันหักงั้นเหรอไม่จริงใช่ไหมเนี่ย งั้นเสียงเมื่อกี้ก็ไม่ใช่เสียงน่องของลินเทียนหักงั้นสิแต่เป็นเสียงหักของหางของเจ้านี่ ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนี่ยไม่ได้การฉันต้องรีบรายงานเรื่องนี้ทันที พอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัวเลยอย่างกับโดนอะไรทุบมางั้นแหละดูเหมือนว่าฉันยังต้องฝึกฝนอีกเยอะเลย ต่อไปเป็นข่าวด่วนเช้านี้อุณหภูมิบนยอดเขาจืออวินสูงขึ้นถึง 81 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เกิดขึ้นได้ยากดังนั้นขอให้นักท่องเที่ยวที่จะไปภูเขาจืออวินใส่ใจเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษด้วย เฮ้อ อย่าได้หลงเชื่อข่าวลือที่ว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นสามารถขจัดความชื้นได้โปรดเชื่อในแนวทางวิทยาศาสตร์อุณหภูมิที่สูงขึ้นมีแต่จะทำลายชั้นโอโซนเท่านั้น ถ้าฉันจำไม่ผิดชั้นโอโซนบนยอดเขาจืออวินไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลยหากแต่เป็นเพราะการตื่นขึ้นของพลังวิญญาณอัตลักษณ์ไฟที่อยู่ที่นั่นทำให้อุณหภูมิที่นั่นสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันต้องรีบไปดูดซับพลังวิญญาณอัตลักษณ์ไฟที่ทรงพลังนั่นซะแล้ว ฮะ ฉันขอตังค์200,000สิฉันอยากได้กระเป๋าสักใบนะ เธอความจำเสื่อมได้ไงเมื่อวานฉันบอกไปแล้วไงว่าอย่ามากวนใจฉันอีก ลินเทียนฉันรู้นะว่าที่นายจงใจทำแบบนี้ก็เพื่อเรียกร้องความสนใจของฉันอยากให้ฉันสนใจนายมากขึ้นนะแต่ฉันขอเตือนนายไว้ก่อนเลยนะว่าถ้านายไม่ให้เงินฉันตอนนี้ต่อไปฉันจะไม่สนใจนายจริงๆหรอนะ ไสหัวไปจากที่นี่ซะอย่าไม่ให้ฉันเห็นหน้าอีกเห็นหน้าเธอทีไรฉันรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาทันทีเลยฮะ ระวังกันด้วยนะครับอย่าข้ามเส้นกั้นเข้าไปข้างในเด็ดขาดเลยนะครับข้างในมันร้อนถึง81องศาเลยนะครับนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะขืนเข้าไปข้างในได้ถูกย่างเป็นแน่ อย่าพูดเวอร์ไปหน่อยเลยนะฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะร้อนอะไรขนาดนั้นนะ เชี่ยมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยให้ตายเถอะอย่าเบียดเข้ามาสิวะข้างในมันร้อนมากเลยนะเว้ยเฮ้ย อย่างที่คิดเลยเป็นพลังวิญญาณอัตลักษณ์ไฟที่ทรงพลังมากจริงๆถ้าฉันสามารถดูดซับพลังวิญญาณทั้งหมดนี้ได้แล้วก็ฉันจะต้องก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นเป็นแน่ ฮะมีคนไม่กลัวตายด้วยเหรอเนี่ยไอ้หนุ่มรีบออกมาจากที่นั่นเร็วเข้าเดี๋ยวก็โดนย่างเกียมหรอก สมกับเป็นพลังวิญญาณอัตลักษณ์ไฟช่างทรงพลังจริงๆเจ็บมากราวกับทุกเซลล์ในร่างกายของฉันกำลังถูกแผดเผาด้วยเปลวเพลิงเลย ชาตินี้ฉันจะต้องกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดให้จงได้ โอ้เชี่ยเจ้าเด็กนั่นมันเป็นอะไรไปวะนั่นโอ้พระเจ้าอย่าบอกนะว่ามันคือการวิวัฒนาการนะตาของเขาเหมือนจะพ่นไฟออกมาด้วย อันนี้ดูเหมือนว่าจะดึงดูดความสนใจมากเกินไปแล้วต้องรีบเผ่นจากที่นี่ เทพเซียนเขาต้องเป็นเทพเซียนลงมาจุติแน่เมื่อกี้มีใครได้บันทึกภาพของเทพเซียนไว้ได้ไหม ฮะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเมื่อกี้ยังร้อนมากๆอยู่เลยและทำไมตอนนี้ถึงไม่ร้อนแล้วล่ะ เฮ้อหรือว่าเด็กหนุ่มคนนั้นจะเป็นเทพเซียนลงมาจุติจริงๆ เมื่อเที่ยงของวันนี้ได้มีชายหนุ่มลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่ยอดเขาจืออาวินจู่ๆปัญหาเรื่องอุณหภูมิที่สูงขึ้นผิดปกติบนยอดเขาจืออาวินก็คลี่คลายโดยไม่ทราบสาเหตุจากนั้นชายหนุ่มลึกลับคนนั้นก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตาทุกคน รีบสั่งให้พวกเขาแจ้งข่าวเกี่ยวกับภูเขาจืออาวินให้ฉันทราบโดยด่วนตอนนี้จะปล่อยให้เรื่องนี้แพร่สะพัดเป็นวงกว้างไม่ได้มันจะทำให้ผู้คนพากันแตกตื่นโดยใช่เหตุ เมื่อคืนเธอเห็นกับตาตัวเองใช่ไหมว่าเจ้าหนุ่มนั่นมันสังหารอสูรกลายพันธุ์ได้ด้วยหมัดเดียวนะ ใช่ค่ะอีกทั้งการโจมตีของอสูรกลายพันธุ์ตัวนั้นดูเหมือนจะทำอะไรร่างกายของเขาไม่ได้เลยด้วย ดูเหมือนว่าในเวลาเพียงแค่ชั่วข้ามคืนของเราจะพบเจออัจฉริยะถึง2คนเลยสินะ จะปล่อยให้กองกำลังอื่นชิงลงมือก่อนไม่ได้ต้องรีบดึงตัวหลินเทียนเข้าร่วมกับองค์กรเราให้เร็วที่สุด พาฉันไปพบหลินเทียนตอนนี้เลยค่ะ สำเร็จในที่สุดฉันก็บรรลุขอบเขตแตกหน่อแล้ว ขอแสดงความยินดีกับ host ที่บรรลุขอบเขตแตกหน่อสำเร็จระบบขอมอบรางวัลแก่ host เป็นคอลัมน์อัตลักษณ์ใหม่ host สามารถเพิ่มอัตลักษณ์ใหม่เพื่อบำเพ็ญไปพร้อมๆกันได้เฮ้อขณะเดียวกันระบบจะทำการปลดล็อกฟังก์ชันไล่เวทด้วย host สามารถแนบอัตลักษณ์ของตัวเองลงไปในอาวุธได้อย่างถาวรความคงทนของอาวุธขึ้นอยู่กับวัสดุของอาวุธนั้นๆด้วย โอ้นี่หมายความว่าฉันสามารถสร้างอาวุธเฉพาะตัวเองได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ย คู่หูของฉันเดี๋ยวแกคอยดูว่าฉันจะทำให้แกเปลี่ยนเป็นดูดีได้ขนาดไหน เฮ้อดึกดื่นขนาดนี้ใครมันมาเคาะประตูหน้าห้องของฉันวะ พวกคุณเป็นใคร น้องชายฉันเป็นผู้อำนวยการสมาพันธ์พลังวิญญาณชื่อของฉันคือหลิวอิง ส่วนผู้หญิงที่อยู่ข้างๆฉันคือสมุนของฉันชื่อหลิงเว่ยพวกเรามาหานายเพื่อพูดคุยหารือเกี่ยวกับการบำเพ็ญพลังวิญญาณ เฮ้ยสมาพันธ์พลังวิญญาณ ขอบคุณที่ช่วยพวกเราขอบคุณ ด้วยความยินดีแต่ต่อไปนี้พวกเธอต้องระวังให้มากกว่านี้นะฉันยังมีงานอื่นๆที่ต้องไปจัดการต้องไปจากที่นี่แล้ว แม้ว่าในชาติที่แล้วฉันจะได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาแต่ในชาตินี้ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาเลย พวกคุณรู้จักผมได้ยังไงแล้วยังรู้ที่อยู่ของผมด้วย ผู้เฒ่าหลีที่ไปรักษาหญิงสาวของตระกูลสูที่โรงพยาบาลในวันนั้นบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องราวของนายยังไงก็เถอะตอนนี้ซูอวีชิงได้เข้าร่วมกับสมาพันธ์พลังวิญญาณของพวกเราแล้ว ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้มีเจตนาร้าย น้องชายไม่คิดจะเข้าร่วมกับพวกเราจริงๆหรอ คุณหลิวครับบางทีตอนนี้ผมอาจจะยังไม่เหมาะที่จะเข้าร่วมกับพวกคุณก็ได้ คือผมตั้งใจจะฝึกฝนด้วยตัวเองก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องพวกนี้หลังจากที่พลังวิญญาณของโลกนี้ฟื้นตัวเต็มที่แล้ว ลินเทียนฉันรู้ว่านายบรรลุขอบเขตปลุกจิตแล้วฉันแค่จะบอกนายว่าที่นายบรรลุขอบเขตปลุกจิตได้ก็แค่เพราะโชคช่วยเท่านั้นแหละ หากนายไม่ได้รับการชี้แนะจากสมาพันธ์พลังวิญญาณของเราชีวิตนี้ของนายจะสามารถไปถึงขอบเขตแตกหน่อได้ไหมก็ยังไม่แน่เลย ในไม่ช้าโลกจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นเมื่อถึงตอนนั้นการบำเพ็ญพลังวิญญาณเป็นแค่ทางออกเดียวหากว่านายต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องการได้รับการชี้แนะจากสมาพันธ์เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก ในตอนแรกฉันก็เหมือนกับนายนั่นแหละฉันคิดว่าฉันสามารถฝึกฝนด้วยตัวเองได้อย่างราบรื่นฉันก็เลยปฏิเสธคำเชิญของสมาพันธ์ฉันใช้เวลาฝึกฝนด้วยตัวเองเกือบ3 ปีก็ยังไม่สามารถบรรลุขอบเขตปลุกจิตได้ แต่หลังจากที่ฉันเข้าร่วมกับสมาพันธ์แค่เพียง1 ปีฉันก็สามารถบรรลุขอบเขตปลุกจิตได้สำเร็จ และด้วยความช่วยเหลือของสมาพันธ์ฉันก็สามารถบรรลุขอบเขตแตกหน่อสำเร็จภายในเวลาเพียงแค่3 ปีเท่านั้น เฮ้อ3 ปีเหรอปีนี้เธออายุเท่าไหร่แล้วงั้นเหรอ ฉันอายุย่างเข้า21แล้วมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ โธ่คุณพี่สาวความสามารถแค่นี้กลับภูมิใจเหลือเกินช่างเถอะอย่าพูดอะไรที่ไม่เข้าหูออกไปจะดีกว่า เออเปล่าหรอกเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆในสมาพันธ์มีแต่อัจฉริยะทั้งนั้นหากไม่ใช่อัจฉริยะก็อย่าหวังจะได้เข้าร่วมสมาพันธ์เลย น้องชายหากนายเข้าร่วมกับสมาพันธ์ของเรานายจะได้รับความช่วยเหลือมากมายเลย โทษทีนะน้องชายฉันขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ ว่าไงท่านผู้อำนวยการอสูรกลายพันธุ์ระดับ2ปรากฏตัวแล้วห่างจากเมืองที่คุณอยู่แค่30 กิโลเมตรเท่านั้น ฮะว่าไงนะระดับ2เหรอและอสูรกลายพันธุ์ตัวนั้นมีอัตลักษณ์แบบใด ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดแต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นสารพิษเพราะดูเหมือนว่าอสูรกลายพันธุ์ตัวนั้นก็คืองูหลามยักษ์ เข้าใจแล้วทำการปิดกั้นพื้นที่โดยรอบทันทีเดี๋ยวฉันกับลิงเว่จะรีบไปที่นั่นรับทราบ ต้องขอโทษนายด้วยตอนนี้ฉันมีธุระด่วนที่ต้องรีบไปจัดการทันทีเอาไว้พวกเราค่อยมาคุยกันใหม่โอกาสหน้านะ ชาตินี้ฉันจะต้องกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้นี่คือทางเดียวที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม ความแข็งแกร่งของฉันในตอนนี้คือช่วงต้นของขอบเขตแตกหน่อและดูเหมือนการจะยกระดับในอนาคตก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้ว แล้วจะไปหาพลังวิญญาณอัตลักษณ์ไฟได้จากที่ไหนเนี่ย ป้าป๊ามีสายเข้าป้าป๊ามีสายเข้าอาจารย์ตกใจหมด ซุยเทียนเผิงดึกดื่นขนาดนี้แล้วนายยังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอเนี่ย พี่หลินช่วยผมด้วยวิลล่าที่ผมอยู่มีผีสิงด้วย นายหลอนอะไรนี่นายฟังเดอะโกสมากไปปะเนี่ย พี่หลินผมไม่ได้หลอกพี่นะที่เนินเขาหลังวิลล่าที่ผมอยู่มันมีฟ้าร้องตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยแต่กลับไม่มีฝนตกเลยสักเม็ด ฮะหรือว่าที่ตรงนั้นจะมีพลังวิญญาณอัตลักษณ์สายฟ้าหายากฟื้นตื่นขึ้น เสี่ยวสุยรีบบอกเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ฟ้าร้องแถวๆนั้นให้ฉันฟังที ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้มันมืดฟ้ามัวดินไปหมดมีฟ้าร้องฟ้าผ่าอย่างรุนแรงตลอดเวลาเลยพี่หลินได้โปรดช่วยผมด้วย ไม่ผิดแน่นี่คือปรากฏการณ์ของการตื่นขึ้นของวิญญาณอัตลักษณ์สายฟ้า พลังวิญญาณมีอยู่3ระดับ ระดับพื้นฐาน น้ำไฟลมดินและอื่นๆระดับหายากน้ำแข็งแสงความมืดสายฟ้า ระดับตำนานสุญญตา ถ้าได้อัตลักษณ์สายฟ้ามาเติมเต็มในคอลัมน์อัตลักษณ์ใหม่ที่ฉันเพิ่งได้มาแล้วก็ สุยเทียนเฟิงฉันจะรีบไปที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละนายช่วยปิดล้อมบริเวณนั้นไว้ให้ฉันด้วยนะห้ามใครเข้าใกล้แถวนั้นเด็ดขาดเลยได้ยินฉันไหม สถานการณ์แบบนี้ยังจะมีใครกล้าเข้าไปที่นั่นอีกเหรอ พวกนายสองคนมาร่วมภารกิจกับฉันสิ พี่สาวคนสวยจะพาพวกเราไปที่ไหนเหรอครับ มีพลังวิญญาณอัตลักษณ์สายฟ้าหายากที่ทรงพลังมากได้ตื่นขึ้นที่ภูเขาหลังวิลล่าแห่งหนึ่งเราจะต้องรวบรวมพลังวิญญาณอัตลักษณ์สายฟ้าทั้งหมดก่อนที่มันจะกระจายออกไป